ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน เลขนะครับก็ได้สรุปให้ไปเบิดแล้วนะ สรุปเลขบนเลขล่างก็สรุปให้เบิดเรียบร้อยนะครับ เอาตามนี้ละมากกับมานะครับบ่มากกับบ้านไผบ้านมันนะครับ เป็นสรุป2ตัวล่างเนาะ เลขบนนะครับ ตัวนี้9กับ2มันดับ 10นะครับ ดับหลัก10เพราะฉะนั้น เลขบนนี่ให้เปลี่ยนเป็น39เด้อ49แล้วก็59นะครับ ให้เปลี่ยนจาก93 94 95เป็น39 49 59นะครับ ก็เอาตัวเดิมนั่นละ73 74 75 83 84 85นะครับ ถ้าเกิดว่า <coughs> ตามที่คุยกันเนาะถ้าเกิดว่า789นี่มันไปหลักร้อยคือ2งวดที่ผ่านมามันก็สิกลายมาเป็นเลขไอ้สูตรหักปากกาเซียนใส่แทนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหักปากกาเซียนนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สูตรนี้ ผมตัดแล้วมันเหลือเลขอยู่1 2 3 4 5 6ชุดหนึ่งดอกนะครับ ตัดแล้วมันเหลือเลขอยู่6ชุด ถ้าเกิดว่า มันบ่ออก73 74 75หรือว่า83 84 85นะครับ อันนี้เป็นเลข2ตัวนะ เลข2ตัวถ้าเกิดว่า มันไม่ออก ตามนี้นะครับ มันก็สิมาออกสุดแบบนี้ทันทีนี่32 932 930นี่832 830นะ มันสิมาออกตามนี้นะครับ ก็ สรุปแล้วก็เอาตามนี้คือเก่านะครับ เลข ไอ้ ทั้งหลายแหล่นี่ก็ได้เลขทั้งเลขบนเลขล่างทั้งหลายแหล่นะมันหลายหมด นะครับ ไป นะครับ ลาวพัฒนานะครับ ผู้มักผู้มีหมองซื้อก็ดีผู้บ่มีหมองซื้อก็หลายนะครับ เข้า4งวดติดแล้วเด้อ74งวด47อันผมก็ลงให้อยู่มางวด47ก็ลงให้แล้วก็มาออก74งวด6 64ก็ลงในกลุ่มนะครับงวด64แล้วก็มาออก47 74นะครับงวดบางหัน วันที่13เดือน12นะครับให้ชุดนี้ไป ระวังเลขเบิ้ลมันก็ออก11นะครับ มันหลายตัวพอสมควรนะผมบ่มีหลัก10หลักร้อยคือหมู่เพิ่น แต่ว่าขอให้มันเข้าก็พอให้มันอยู่ในนี้นะครับ มันออกที่ <coughs> งวดบางหันมันออก381 193นะครับ ตามนั้นเขาเอาเลข4ตัวนี้ก็คือ11กับ93นะครับงวดบางหัน นี่11กับ93เดี๋ยว เขียนต่ออันนี้แล้วผม วันที่15เนาะ ตัวเด่นนะครับ ลาวพัฒนาตัวเด่นก็คือ2 3เด่น1 2 3นะครับเด่น1 2 3 1 2 3ไปจับกับอีหยัง จับท่า1นะครับ มันก็จะเป็น1 2 1 3 1 7 1 9นะมือนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ2มา2 6 2 4 2 8 2 0 8ชุดนะครับ8ชุด3เด็กถ้า3มากอะ53นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เอาละเอา9ชุดก็พออย่าไปเอาหลายๆนะมันบ่งามมันบ่เป็นตะเบิ่งคือหมู่เพิ่นดอกเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์ก็ได้นะเอาตามนี้นะครับเอา9ชุดก็พอ นะ ปกติมันก็สิลงอยู่9 10ชุดนะครับอันนี้9ชุดแต่ว่า9ชุดเมื่อกี้นี่ผมย่านเลขเบิ้ลมันก็เบิ้ลอีหลีนะครับก็เลยลงเป็นแบบนี้ให้ วันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุดนะครับเป็นหวยลาวพัฒนามาได้ทั้งบนและล่างนะครับ ผมไม่ได้ปักหลักนะ6 7 5 4 5 3 3 4 5 5 6 7 5 5นี่ก็ถือว่าสวยอยู่นะ5ผมให้5ไปตัวเดียวก็คือ53ขออีกตัวหนึ่งอ่ะ ให้มัน10ชุดคือ ไอ้งวดนี้ซะนะครับระวังเด้อตัวแถมผมนี่ สำคัญแท้ๆเด้อตัวแถมนะครับ ถ้าส่วนตัวนะครับส่วนตัว ผมมักตัวใดวะติ ส่วนตัวผม อ่ะก็ เน้นให้แน่ละไป อ่ะเน้นให้3หางนะครับเป็นหวยลาวพัฒนามือแรงเด้อ <coughs> หวยใหญ่ก็สรุปให้แล้วล่ะนะครับ เอาหวยลาวพัฒนานี่ ผมสิลงให้จันทร์พุธศุกร์เด้อเพราะว่ามันออกจันทร์พุธศุกร์นะครับหวยลาวพัฒนาที่เหลือนี่ก็เป็นหวยใหญ่ล้วนๆนะครับ ย่านพลาดก็กดติดตามกดอันนั้นไว้นะครับกดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับผู้ที่มีที่ซื้อนะครับหวยลาวพัฒนาผมจะลงให้จันทร์พุธศุกร์นะครับ มันระวังเด้อมันเข้ามา4-5งวดติดแล้วนะครับ อย่าหนักหลายเอาพอได้รุ่นเอาพอมันออกดูอยู่ดอก นะครับออกมือเว้นมือมาจันทร์พุธศุกร์นะครับ วันนี้วันพุธเนาะแล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวก็สิลงอีกคือเก่านะระวังมันหลุดนะครับเลขมีเขามีหลุด <coughs> บ่แม่นว่าเลขเขาดีบัดสิไปอัดตัวหนักๆตายโคโลมาโทษผมบ่ได้เด้ นะครับ เห็นว่ามันเข้ามาหลายงวดผมก็เคยบอกอยู่ว่ามันเข้า3งวด4งวดมันสิหลุดงวดนึงแล้วก็ หลุดบ่เกิน2งวดดอกนะครับหวยลาวพัฒนาผมนี่ มันก็สิเข้าส่วนมากมันเข้าหลายกว่าหลุดอยู่ดอกนะครับถ้าผู้ใดเล่นก็ <coughs> น่าสิพอได้ค่าปลาทูค่าน้ำปลาอยู่นะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เอาหวยลาวพัฒนามาฝากหวยใหญ่ก็ เป็นอันว่าสรุปให้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ผมตัดเลข6ออกนะหวย2ตัวล่างนี่ ถ้า ผู้มักกะ อันนั้นนะแต่ว่าผมตัดเลข6ออกนะครับ2ตัวล่าง สูตรหักปากกาเซียนนี่ก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่ามันหักปากกาเซียนมันอาจจะบ่เด่นไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าบ่เด่นไปชนกับเลขพี่น้องนะแต่ว่าสูตรหักปากกาเซียนนี่มันก็ตามชื่อมันนั่นแหละ นะครับ สูตรหลายๆแน่ๆที่ว่ามันเด่นๆนั่นก็มาตายกับสูตรหักปากกาเซียนเบิดนะครับ อันนี้เป็นเลขบนนะครับก็โอเคนะสรุปให้เบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาลุ้นกันเลข หวยรัฐบาลนะครับว่ามันสิมาบ่นะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ